สวัสดี พี่น้อง FC ทุกคนเด้อ มื้อนี้วันที่ 27 แล้วเด้อ มื้อนี้วันที่ 26 บ่แม่น 27 วันที่ 26 พฤศจิกายน ฮานอยไปจบไปแล้ว แต่หากบ่แตก บ่มีแตก FC เอ้ย ได้ค่าปลาทูเท่านั้นละเบิ่งทรง คันผู้ใดมือนักวิ่งเร็วๆ หนักๆ ก็สิได้ติดไม้ติดมือแหน่จักหน่อย สิหนักๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่าเขาสี่น้อยสี่วิ่ง ไม่แตก วิ่งติดหมดทุกน้อย เฉพาะกิจก็วิ่งติด 3 ก็พิเศษก็ติด 3 ปกติติด 9 ปกติติด 9 VIP ติด 8 พี่น้องเอ้ย ติด 8 VIP VIP ติด 8 เขาสี่น้อยอยู่เนาะ เขาวิ่งอย่างเดียว บ่มีแตก มื้ออื่นบ่จะเป็นมื้อแตกวันนี้ดอก มื้ออื่นวันที่ 27 จะมีแตก แต่บ่หลุดจักเทื่อ บ่หลุดจักน้อยเนาะ FC เนาะ เขาได้ทุกน้อย ได้ค่าปลาทูกันอยู่ดอกติ มีค่าขนมลูกไปโรงเรียนอยู่ดอก ค่าขนมเด็กน้อย ค่าขนมเจ้าของมันละ ค่าปลาทู อาหาร ปิ้งไก่ ไก่ย่าง ส้มตำไปจั่งซั้นล่ะเนาะ เนาะ มีแตก ก็เบิ่งกันไปเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์หลายๆ เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่อง 16 พารวย Channel กับช่องตาขุนพารวย กับช่องของปู่ขุนนั่นละ ขุนเป็นผู้จัดทำ เลขบ่ว่าจะเป็นของฮานอย ของลาว ของรัฐบาล ปู่ขุนจัดทำ ให้เบิ่งกันทุกผู้ทุกคนให้เห็นเนาะ พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วกะ ผู้มาใหม่กะกดกระดิ่งติดตามไปเด้อ เพื่อสิได้ติดตามบ่ได้หลุด พอดีเห็นคลิปปล่อยไปแล้วก็สิมีกระดิ่งแจ้งเตือนไป FC ก็สิได้หาง่ายๆ เนาะ บ่ได้โคเล่หายาก คือว่าให้ FC ทุกผู้ทุกคน เข้ามาเบิ่งมาชม ของดีๆ ของเด็ดๆ ได้เห็นทุกมื้อ รวยรายวัน รวยรายวัน ก็ แอดมินช่องอื่นก็เขาเศร้าเอาไปแล้วล่ะเพราะว่ามันบ่มีเวลา เขาทำน้อยบ่ได้เขาทำน้อยกับลาวบ่ได้เขาทำตั้งแต่รัฐบาล วันนี้ FC ผู้ใดออกจาก แอดมินผู้ใดก็มาเขามาหาปู่ขุนเด้อเขามาหาช่อง16พารวย Channel กับช่อง ตาขุนพารวย เห็นทุกมือเห็นรายวันไปรวยรายวัน ตามหา ให้เห็นตามหาให้พ้อ แล้วก็สิบ่ผิดหวังผู้ใดเข้ามาส้ม มาเห็นช่อง ของปู่ขุน สองช่องนี่ บ่ผิดหวังดอก บ่ได้กลับเมียบ้านมือเปล่า มีค่าน้ำชากาแฟมีค่าปลาทูมีค่า อาหาร ค่ารถค่าลา ค่าลูกๆไปโรงเรียนเด้อ FC เด้อเอามื้อนี้ ของวันที่27สิเป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งเด้อ แมวก็มาเชียร์เด้มื้อนี้แมว อย่าไปอีกจักหน่อยลูกอยู่นี่ล่ะ นอนนอนนอนอยู่หั่นแล้วอย่าเบียดเลขเพิ่น เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อเป็นตัวเลขก็ได้เข้ามาเบิ่งมาเชียร์ มาเชียร์กันมาเบิ่งกัน อ้าวฮานอยวันที่27 26ได้ไปแล้ววิ่ง4วิ่ง วิ่ง3มี2วิ่ง แล้วก็มา9มา8เอ้ามื้อนี้สิเป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งเด้อ เข้ามารับชมได้แล้วเด้อ จัดคอยขยับขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ FC เนาะมันเขียนยืดเขียนบ่ถึง เฉพาะกิจ จับคู่เลย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา 01 61 ตัวใหญ่อยู่หรอกนะอ้าวซ้ำนี่ละ พอเบิ่งเห็นกันแล้วละ 61 17 17 25 25 08 08 63 63 35 35 34 34 วิ่ง วิ่ง 0 1 วิ่ง 0 1 0 1 วิ่ง กลุ่มเด่นกับ 01 กลุ่มเด่น 01 ตัวใดเก่งวะ ตัวใดร่องนี่ ตัวร่อง 61 ไปเลย เก่ง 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 เก่งเป็นร่องใส่ อ่ะ พิเศษ ยับขึ้นไปอีก บัง พิเศษ พิเศษ พิเศษจับคู่ 56 69 69 30 69 30 37 37 83 83 89 89 91 91 วิ่ง ยกขึ้นไป วิ่ง 69 69 69 วิ่ง 69 วิ่งกลมเด่น 69 กลมเด่น 69 รอง 89 รอง 89 ปกติ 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 จับคู่ 85 มาแตกมาสองมื้อแล้วเด้อ ตะกี้แตกต่อกันสองมื้อสามมื้อ แต่ว่าหังว่าหลุดน้อย เอฟซีเนาะ เข้าทุกรอบ วิ่ง 34 34 39 39 หมดบ่นอ เอาหมดอยู่ดอก หมดบ่หมดจั่งขึ้นไปเขียนพุ้นก็ได้ 39 โอ้ย แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นตัวนี้ ผิดสูตรแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ผิดสูตร ผิดสูตร 39 มันอยู่ใต้พี้ สลับกันละเด้อบาดนี้ 85 17 17 61 61 80 80 9 80 แล้วก็ 96 96 45 45 วิ่ง วิ่ง 17 อ๋อ คือเป็นตัวหน่อยตัวน้อยว่านี่ เอา 7 17 เด้อ เห็นเด้อ นี่เด้อ เข้าไปหลายตัว แคบเลย 17 กลมเด่นกับ 17 กลมเด่น 17 รอง 85 รอง 85 มีแปดตัวของตัวนั้น เอาบ่เป็นหยัง VIP IP VIP จับคู่ 38 38 38 3 38 30 30 26 26 45 45 ขยับไป 45 แล้วก็ 34 34 39 39 37 วิ่ง วิ่ง 38 วิ่ง 38 วิ่ง 38 38 วิ่ง กลมเด่นกับ 38 ตัวรอง 34 เบอร์โทร โทร 063 091 77 58 อีกเบอร์หนึ่ง 0 เอา 0 ยังไปเขียน 8 ก่อน 082 123 53 08 สองเบอร์ อ้าว FC เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอ แคปหน้าจอเด้อ ฮานอยวันที่ 28 มาฮอดแล้ว ไม่ว่าแม่น เอา 27 27 เขียน 28 จังใดฮานี่ เขียนผิดเด้อพี่น้องเด้อ โทษที โทษหลายๆ โทษหลายๆ เป็นของ 27 โอ้ยเนาะ ลงหน้าลงหลังละผู้เฒ่า 27 เด้อ 27 27 ขอโทษขออภัยหลายๆ ของมื้อนี้ 27 28 แม่นมื้อ 28 แม่นวันจันทร์ จังสิแม่นมื้อวันอาทิตย์นี่ 27 เห็นแล้วเนาะ เห็นแล้วเนาะ โทษ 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 โทษหลายๆ โทษหลายๆ เอาตัวแดงๆ เขียนจะเป็นหยังล่ะเนาะ สีแดงเขียนเลย 27 27 27 เนาะ 27 27 เห็นแล้วล่ะเนาะ 27 เด้อ โทษหลายๆ 27 สีแดงตัวนี้บ่ชัด เอาเขียนใหม่ เขียนใหม่ ที่ 27 พฤศจิกายน เอาสิเขียนเลขผิดอยู่ เดี๋ยวเอาปากกาตัวชัดๆ เขียนแต่วันที่เท่านั้นล่ะ ตัวอื่นก็บ่เป็นหยังดอก 27 27 27 เด้อพี่น้องเด้อ เขียนให้เห็น 27 เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี บ่มีเลขเคียง เลขเฉพาะกิจก็มี 01 61 17 25 08 63 35 34 วิ่ง 01 กลมเด่น 01 กลมเด่น 01 กันตัวรองตัวกัน 61 พิเศษ ยับขึ้นไปให้เอฟซีเห็นหมดสุดโตสุดตน พิเศษ 56 96 ไอ้ 56 69 30 37 83 89 91 วิ่ง 69 กบเด่นก็ 69 รอง 89 ปกติ 85 34 39 17 1 61 80 96 45 วิ่ง 17 กลมเด่นกับ 17 รอง 85 VIP 38 30 26 45 34 39 37 วิ่ง 38 รอง 34 เอา เอฟซีผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาเห็นแล้วก็มากดไลค์กดแชร์เด้อ นี่ทางช่อง 16 พารวยแชนแนลพามาฝาก กับทางช่องตาขุนพารวยพามาฝาก อ้าวว่าจังไดน้อส่อง น้องไม้เฮา ตาขุนพารวยเฮา ได้สี่น้อยอยู่เนาะเลขวิ่งลูกเดียว เมื่อนี้กะ ถือว่าบ่ผิดพลาดดอกแต่หากบ่ได้บ่มื้อก็หนักๆก็บ่ได้คันวิ่งหนักๆกะ มื้อหนักๆก็สิไข่อยู่แม่นบ่ ธรรมดาก็ได้ค่าปลาทองปลาทู ขายแนวอยู่แนวกินเนาะขาใส่กิจวัตรประจำวัน ที่ว่า ใส่มือจ่ายมือไปแล้วเนาะ พอดี เยอะกับขาแรงขาหยังเงินเดือนเงินดาวไปเนาะ กะมื้อนี้กะ FC ของส่อง ถ้าคุณพารวยซุมเขามาใหม่ก็กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อ FC ทุกผู้ทุกคนโชคดีลำๆรวยๆกัน บ่เจ็บบ่จนเงินทองไหลมาเทมา มื้ออื่น27รวยต่อ อาจจะแตกทุกรอบสำหรับมื้อนี้ สวัสดี